สวัสดีค่ะทุกท่าน
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมา ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอ เธอรู้ไหมที่ฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตา ฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลาย แล้ว ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โฮโฮ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Oh baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคน ก็ไม่มีใครพลิกเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะก็เธอไม่เคยเหมือนใคร เป็นแบบของเธอโดยเฉพาะ คนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ เพราะ ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โฮโฮ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Oh baby ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โฮโฮ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ โอ้ ก็รักที่เป็นแบบเธอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นทักทายทีหลังนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่หน้าเพจของนกนะคะ Crowd วันแพลตฟอร์มระดับโลกสร้างรายได้ออนไลน์ค่ะ วันนี้มาเป็น <laughs> อีกหนึ่งวันนะคะ ที่จะมาพบเจอกับทุกทุกท่านนะคะ เสียงดังฟังชัดดีไหมคะนะคะ ก็ชื่อนกรสิกรสุขนานนะคะ ปัจจุบันนกก็ได้ก้าวเข้ามาสู่เป็นนักการตลาดแพลตฟอร์มระดับโลกนะคะ Crowd วันนะคะ Crowd วัน เอ๊ะชี้ถูก โอเคนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวนะคะ ตัวนกเองแล้วก็มีงานนะคะ มีงานประจำด้วยนะคะ ก็เป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนหรือนักวางแผนด้านด้านประกันชีวิตนะคะ กับบริษัทนะคะประกันชีวิตแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็นะคะทำมายะมากกว่า ยี่สิบกว่าปีนะคะ แต่ว่าก็แสวงหานะคะ passive income ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ได้มาเจอธุรกิจแพลตฟอร์ม Crowd วันนะคะ เป็นธุรกิจออนไลน์ระดับโลกนะคะ ก็ได้ก้าวเข้ามาสู่เป็นนักการตลาดนะคะ Crowd วันนะคะ แล้วก็วันนี้นกมาหน้าเพจของนกนะคะ เพื่อที่จะมาแบ่งปันส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็สาระดีๆที่นำมาฝากนะคะ รวมกระทั่งนะอาจจะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์ม Crowd วันด้วยนะคะ ซึ่งบางคนก็นะคะเริ่มที่อยากจะแบบว่ารู้จักอยากที่จะได้ข้อมูลนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทักทายกันมาได้นะคะ ก็เดี๋ยวนกขออนุญาตที่จะ ทักทาย ทุกท่านก่อนนะคะ โอ้สวัสดีค่ะคุณนิดนะคุณนิดมาเป็นคนแรกเลยนะโอ้ดีใจจังเลยค่ะที่วันนี้ได้ <laughs> ได้ทักทายคุณนิดด้วยนะคะ เห็นเมื่อวานเข้ามานะคะ อยู่ในช่วงหลังนกไม่ได้เห็นนะคะ แล้วก็พี่จุ๊บนะคะ พี่จุ๊บระนองด้วยนะคะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณคำชมนะคะ สวยมากใช่ไหมวันนี้ทรงผมอาจจะรวบก้าวตึงเลยนะคะ ก็ <laughs> ดูเป็นสูงวัยนิดนึงอะไรเงี้ยหรือเปล่านะ แต่ก็นะพอดีไม่ได้สระผมด้วย <laughs> บอกบอกเลยนะคะ ก็นะก็เลยแบบใช้วิธีนี้เลยนะคะ ก็เรามาได้ทุกทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่า เรามาสร้างตัวตนนะคะ ไม่ได้ perfect ไปหมดทุกอย่างนะคะ มันไม่มีอะไรที่ perfect เราสามารถที่จะทำได้นะคะทำได้ในทุก สถานการณ์นะที่ที่เกิดขึ้นเลยค่ะ ก็ ได้มาอีกวันหนึ่งนะคะ ขอบคุณคุณนิดแล้วก็พี่จุ๊บมากๆเลยค่ะโอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ เข้ามาร่วมนะคะ พูดคุยกันด้วยนะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ก็วันนี้เราก็ รู้สึกดีใจนะคะ ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมาส่งต่อนะคะ แล้วก็คอนเทนต์ของนกในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของเรียกความกล้านะคะ สลัดความกลัวนะคะ โอ้นะมีเยอะมากเลยหลายคนเนี่ยไม่ไม่ไม่กล้านะคะ ไม่กล้านะคะ ไม่กล้าหลายๆอย่างนะคะ รวมกระทั่งนะคะ เราอยู่บนโลกออนไลน์อย่างเงี้ยเราไม่กล้าที่จะไลฟ์สดนะคะ ไม่กล้าที่จะออกมาไลฟ์สดหรือสร้างตัวตนนะคะ บนโลกออนไลน์นะแต่ว่าเออเราก็ หลีกหนีไม่ได้นะคะ อย่างบางคนไม่ถนัดจริงๆก็อาจจะต้องต้องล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 องกลับไปทบทวนนะคะว่านะคะถ้าเกิดเราอยากจะเข้าสู่โลกออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ นะเราก็จะหาวิธีนะคะค้นหาวิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะคะซึ่งผู้นำของเรานะคะก็มีมีเทคนิคมีวิธีสอนอย่างมากมายเลยนะแต่ตัวนกเองเนี่ยนกก็ได้มีโอกาสนะคะได้มีโอกาสแบบ เรียกความกล้าของตัวเองชนะความกลัว <laughs> ชนะความกลัวไปตั้งแต่ตอนที่ขายของออนไลน์นะคะช่วงที่นกขายของออนไลน์อะนะคะก็ ก็เอ่อ คือคือแม่ทีมอะนะคะแม่ทีมเขาก็ก็เหมือนดันอะดันให้เราแบบเออไลฟ์สดสิไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเอ่อในการ present เพราะเราตอนนั้นเราขายของเป็นสินค้าเป็นสินค้าที่ที่ที่เป็นรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้อย่างเงี้ยนะคะนะมีทั้งเอ่อคอลลาเจนนะคะมีทั้งเอ่อเซรั่มอย่างเงี้ยค่ะนะคะมีเอ่อพวกแบบ ไว้ให้เราทานเนี่ยชาโกโก้ชันเอ่อกาแฟอะไรพวกนี้นะคะนะคะก็เราต้อง present แล้วก็ออกมาสร้างตัวตนที่จะให้ให้คนได้รู้จักเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อที่เราจะได้ขายของได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเป็นโอกาสหนึ่งที่ที่ผลักดันให้ตัวนกเองนะนะกล้านะคะณเวลาตอนนั้นนะบอกเลยนะคะทุกคนเป็นทุกคนนะเราเริ่ม step step แรกนะก็ไม่ไม่กล้านะเพราะว่าตอนนั้นนะนกก็ก็ไม่ได้มีความกล้าเลยนะคะก็กลัวนะกลัวด้วยซ้ำนะคะอ่ะแล้วก็ทำยังไงอ่ะก็เราก็อยากจะปรับปรุงอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะออกมาไลฟ์สดวันแรกนะคะวันแรกที่ออกมาไลฟ์สดน่ะมีลูกชายนะลูกชายบอกว่าแม่เอาเลยแม่เอาเลยเงี้ยตั้งกล้องไลฟ์สดนะคะตอนนั้นก็คือเอ่อใช้แบบว่า Facebook ธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเงี้ยคือไม่รู้เรื่องระบบการที่จะแบบว่าให้ดูสดใสให้ดูแบบเออนะมีลูกเล่นมีแบบว่าภาพนะลงมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือคือไม่มีนะเป็นแบบไลฟ์สดสดสดจริงๆอะนะคะก็กดจาก Facebook เลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะเรียกเอ่อเลือกที่จะอะไรเกี่ยวกับเลือกไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กด กดปุ่มไลค์อย่างเดียวเลย แต่ไอตอนจะกดปุ่มไลค์อะสิตั้งกล้องตั้งแต่ เป็นชั่วโมง <laughs> เป็นชั่วโมงผ่านไปชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอก็จะกดปุ่มไลค์ทีอะนะคะก็ มือมันจะสั่น <laughs> มันแบบไม่กล้าที่จะกดปุ่มอ่ะเออนะเป็นอ่าอาจจะมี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 คนที่เหมือนกับนกกันนะคะนกก็ว่าต้องมีอยู่แล้วแหละนะไม่กล้าที่จะกดแม่นะลูกชายแม่แม่กดเลยแม่กดเลยอะไรเงี้ยโอ้ยก็ขำตัวเองมากเลยค่ะแต่พอพอได้พูดไปน่ะไม่รู้ว่า เอาพูดมาจากไหนอะไรเงี้ยค่ะนะแบบพูดไม่ได้จดสคริปต์ไว้ด้วยนะจดสคริปต์ไว้ด้วยนะแต่สรุปว่าไม่ได้ตามสคริปต์เลย <laughs> นะก็มันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นแบบเออไหลไปอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ขำตัวเองตลกตัวเองดีเหมือนกันค่ะแต่นั่นแหละค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ตัวนกเองนกก็ได้เรียกความกล้าสลัดความกลัวสำหรับตัวนกเองไปนะคะก็ถือว่า เสียงชัดนะคะ โอ้ ขอบคุณพี่จุ๊บมากๆเลยนะคะนะคะ ที่เข้าจ้ะนะคะ ที่ช่วยช่วยแจ้งช่วยคอมเมนต์นะคะ ก็วันนี้อย่างที่หัวข้อนะคะ เรียกความกล้าสลัดความกลัวนะคะ ก็ยังบอกว่าก็มีหลายคนอะที่ที่นกบอกนะคะ เขาก็มีกลัวไม่กล้าจริงๆอะไรเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่า เอ่อความกลัวน่ะมันไม่มีอยู่จริงนะคะ มันไม่มีอยู่จริงน่ะ มันเป็นเหมือนแบบว่าจินตนาการของเราอะที่เราสร้างขึ้นมาเองนะที่เราสร้างขึ้นมาเองอะนะคะว่าเออจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็กลัวนะคะ กลัวคนอื่น กลัวคนนู้นคนนี้หรือคนที่เรารู้จักจะมาเห็นแล้วเขาก็จะแบบเอาไปพูดอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นของนกก็มีนะเออแล้วก็มีการแบบไลฟ์สดเอ่อในเรื่องของ บ้าโครงการบ้าแล้วรวยนะคะ แต่งตัวแบบบ้าๆบอๆสนุกสนานอะไรเงี้ยนะออกมาไลฟ์สดก็มีนะคะ มีคนรอบข้างนะก็บอกว่าเห็นหลานป้าเห็นหลานแล้วก็พูดกับแม่ว่า เอ้ยมันเป็นอะไรนะมันเป็นอะไรมันมันมันเอ่อช่วงโควิดด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเออมันเป็นใหญ่แล้วอะไรเงี้ยก็เขาก็ขำสนุกสนานไปแต่ว่าก็ชอบนะคะ ชอบความสนุกสนานครื้นเครงที่เราได้ร่วมออกเอ่อแสดงออกไปโชว์ออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่า สร้างความสนุกความอ่าสร้างสีสันกว่าสร้างความแฮปปี้ให้กับคนที่เห็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ แต่จะบอกว่าคนประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนนะคะเขาก็ล้วนแล้วแต่มีความกล้าทั้งนั้นเลยนะคะล้วนแล้วแต่มีความกล้าทั้งนั้นเลยเขาก็จะกล้านะคะ แต่ตอนที่เขาจะเริ่มกล้าเนี่ยเขาก็จะมีความคิดของเขาว่า เขาอะ กล้ามาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะเขากล้ามาตั้งแต่เกิดแล้วเพราะเขาชนะเก่งนะคะ ทั้งเก่งทั้งกล้าเนี่ยเขาชนะสเปิร์มล้านล้านตัวนะคะ เวลาที่เขาได้ตอนช่วงที่เขาจะเกิดออกมาอย่างเงี้ยค่ะนะคะนี่คือความคิดของเขานะคะ แล้วก็เขาจะคิดว่าเขาจะต้องหานะคะ หาสิ่งที่เขารักหาสิ่งที่เขาเก่งนะคะ เพื่อที่จะเอามาชนะความกลัวนะคะ แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะให้มีความเก่งมีความเชี่ยวชาญขึ้นน่ะนะคะ นี่คือคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมองว่า ในเรื่องของเอ่อเดี๋ยวนกดูแป๊บหนึ่งนะ ในเรื่องของเอ่อ คือ นกมองไม่เห็น <laughs> ในเรื่องของอ๋อ เขาเขาจะคิดอยู่ตลอดเนี่ยมองไม่เห็นไม่ให้นกเขียนเฉยเลยนะคะ จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่านะคะเขาอ่ะเป็นผู้กล้านั่นเองนะคะเขาจะเป็นผู้กล้า เขาจะเป็นผู้ที่กล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะลุยทันทีเลยนะคะ นี่คือความคิดของคนสำเร็จนะคะของคนสำเร็จที่เขานะคะเอ่อเรียกนะคะเรียกความกล้าให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ ตัดหมดนะคะชนะความกลัวนะคะเพราะว่าคนสำเร็จน่ะนะคะทุกคนล้วนแต่มีความกล้าทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้เสียงชัดดีนะพี่จุ๊บนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะและจะบอกว่านะคะหลังจากนั้นน่ะคนที่ประสบความสำเร็จน่ะเขาก็ยังไงอ่ะเขาก็ต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนความคิดของเขาเองนะคะเปลี่ยนความคิดแล้วก็นะคะใช้วิธีนะคะใช้วิธีที่จะ ใช้ความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาในการนำทางนะคะนำทางเพื่อที่จะให้ ทิ้งอ่ะทิ้งความกลัวออกไปนะคะนะคะโดยที่เขาจะมีเทคนิคนะคะเทคนิคแรกนะคะข้อหนึ่งนะคะเขาจะบอกว่าเอ่อขอบคุณตัวเองนะคะเขาขอบคุณตัวเองนะคะแล้วก็ขอบคุณแบบ ตัวเองแบบว่าให้แบบรู้สึกชื่นฉ่ำในหัวใจของเขาเองอะนะคะขอบคุณเอ่อขอบคุณนะคะให้เกินสิบเจ็ดอย่างขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะพี่นะคะแล้วก็นะเพื่อที่จะเป็นการปลุกพลังตัวเองแล้วก็ให้พลังกับตัวเองเรียกความกล้าให้กับตัวเองขึ้นมาอันนี้คือเทคนิคของเขานะคะก็คือขอบคุณตัวเองนะคะเกินสิบเจ็ดอย่างขึ้นไปยิ่งดีเลยอย่างเงี้ยนะคะนะคะแล้วก็ข้อที่สองนะคะบอกว่าไม่แคร์นะคะไม่แคร์สายตาใครเลยนะคะสายตาใครที่จะแบบมามองมาอะไรเงี้ยเขาจะไม่แคร์เพราะเขาจะ มองว่าเอ่อ จะบอกตัวเองว่านะคะไม่มีความกลัวนะคะก็คือความกลัวไม่มีอยู่จริงนะคะความความกลัวเป็นแค่จินตนาการที่ที่เขาคิดนะคะเขาคิดไปเองนะคะทั้งนั้นเลยจริงๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็ข้อที่สามนะคะก็ เป็นเทคนิคนะคะที่เรียกความกล้าชนะความกลัวใช้คีย์นะคะใช้คีย์ของคนสำเร็จนะคะส่วนมากก็คนสำเร็จเขาจะบอกว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆมันให้โคตรๆเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้คีย์นี้นะคะด้วยการออกมาไลฟ์สดนะคะออกมาสร้างตัวตนนะคะด้วยความที่แบบมีความสุขเลยนะคะนี่คือนะคะคีย์ที่เขาใช้นะคะว่านะคะออกมานะคะเรียกตัวเองให้มีความกล้านะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองอ่ะมีความสุขนะคะกับการที่ตัวเองมาไลฟ์สดเนี่ยแหละค่ะนะคะมาไลฟ์สดแล้วก็มาออกมาสร้างตัวตนเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่อย่างหนึ่งนะคะก็ตัวนกเองเนี่ยนกก็ได้ได้ <laughs> เอาใช้เทคนิคนี้แหละค่ะนะคะใช้เทคนิคนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าณเวลานี้นะคะตอนที่นกได้เริ่มไลฟ์สดอย่างที่นกบอกนะคะนกก็ไม่กล้าจริงกลัวนะคะกลัวที่จะกดปุ่มไลค์นะคะแล้วก็แต่แต่ว่าพอผ่านไปน่ะนะคะช่วงระยะเวลาหนึ่งเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะมันเป็นการฝึกฝนตัวเราเองนะคะแล้วทำให้เราเนี่ยเออเริ่มกล้ามากขึ้นอ่ะนะกล้าที่จะแบบออกกล้าที่จะมามาโชว์กล้าที่จะมาบอกนะคะบอกต่อผู้คนเนี่ยในสิ่งที่เราจะไลฟ์สดเราก็ส่งต่อให้เขาว่าเราจะเอ่อส่งต่อเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเนี่ยเอ่อสร้างตัวตนเอ่อสามสิบวันสามสิบลุคนะคะของแบรนด์นะคะแบรนด์แบรนด์ของครูสิตานั่นเองนะคะก็เป็นโครงการบ้านแล้วรวยนะคะนกก็แต่งตัวสนุกสนาน <laughs> สามสิบวันทำให้เราแบบมีไอเดียนะคะมีไอเดียบรรเจิดด้วยนะเราจะคิดว่าเราจะแต่งตัวแบบไหนสามสิบวันสามสิบลุคอะนะคะเป็นการที่ ออกมาโชว์ที่หน้ากล้องอย่างเงี้ยค่ะนะคะทำให้ แต่ละลุคแต่ละลุคที่ที่แต่ละวันน่ะที่ที่นกออกมานะคะมันก็เป็นการที่เรา ได้ ได้เพิ่มทักษะให้กับตัวเองนะคะหลายๆอย่างเนี่ยนะประกอบเข้ามาเนี่ยนะคะก็ถือว่าเนี่ยแหละค่ะเป็นการที่เรา สลัดนะคะเรา สลัดความกลัวออกไปได้อย่างชัดเจนจริงๆนะคะจนปัจจุบันนี้นะแล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะมาไลฟ์สดนะคะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะคะเราอยู่ในแพลตฟอร์มระดับโลกนะคะแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะระดับโลกตรงนี้นะคะก็ถือว่า เราเราจะต้องสร้างตัวตนนะคะอยู่บนโลกออนไลน์แล้วให้คนบนโลกออนไลน์ได้เห็นเรานะคะคือทั่วโลกเนี่ยนะคะตอนนี้คือแพลตฟอร์มนี้มันเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกใช่ไหมคะที่ คนทั่วโลกเขานะเขามาร่วมเป็นสมาชิกมาร่วมเป็นนักการตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะยังมีอีกผู้คนเยอะแยะมากมายทั่วทุกมุมโลกอะที่ต้องการให้เราเนี่ยนะคะไปส่งต่อไปบอกต่อนะเรื่องราวของแพลตฟอร์มส่งต่ออาชีพมหัศจรรย์ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะแล้วก็ เรื่องของการสร้างรายได้ดีๆกับแพลตฟอร์ม Crowd วัน นะคะตรงนี้ให้กับผู้คนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งช่องทางที่นกสามารถที่จะช่วยเหลือนะคะเป็นแพลตฟอร์มที่ที่ที่สามารถที่จะไปช่วยเหลือผู้คนได้เพราะว่า ผู้ก่อตั้งน่ะนะคะเขาเป็นผู้แบ่งปันนะคะเป็นผู้คิดนะคะแบ่งปันว่าช่วยเหลือมวลมนุษยชาติเนี่ยให้นะคะมีโอกาสนะคะได้ เรียกว่าได้รอดเลยด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามุมหนึ่งของของโลกนะคะก็จะมีกลุ่มคนที่ที่เขาอยู่ในประเทศที่แบบทุรกันดารยากจนมากอย่างเงี้ยค่ะนะคะ Crowd วันก็ได้ไปเปิดนะคะตั้งสำนักงานที่นั่นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือนะคะกลุ่มคนพวกนั้นนะคะแล้วก็นี่คือจิตตั้งต้นนะคะของแบรนด์แบรนด์นี้นะคะของแพลตฟอร์มนี้นะคะที่ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้คนนะคะทำให้ตัวนกเองนกมองว่า เป็นแบรนด์ที่เป็นน้ำหนึ่งนะคะเป็นแบรนด์ที่ ที่บริสุทธิ์ที่ใสสะอาดนะคะแล้วก็เป็นธุรกิจ work from home ที่แบบธุรกิจสีขาวจริงๆนะคะที่เขามาด้วยจิตตั้งต้นนะคะช่วยเหลือผู้คนนั่นเองนะคะทำให้ตัวนกเองนกก็ มุ่งมั่นนะคะตรงนี้แล้วก็ส่งต่อนะคะพร้อมที่จะส่งต่อพร้อมที่จะเป็นเป็นแสงสว่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยเหลือผู้คนทุกมุมโลกนะคะแล้วก็การที่ออกมาสร้างตัวตนออกมาไลฟ์สดเนี่ยตัวนกเองนกก็สามารถที่จะได้ช่วยเหลือไป หลายๆหลายๆคนหลายๆทั่วโลกเอ่อคนในทั่วโลกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะได้รู้เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าตัวนกเองไม่ไม่ได้อยู่ในโซเชียลไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยเราก็จะอยู่ ช่วยเหลือแค่ในกลุ่มจำกัดใช่ไหมคะอาจจะเป็นคนที่เรารักญาติพี่น้องของเรานะที่เราจะไปส่งต่อบอกต่อใช่ไหมคะนะโดยการที่เราส่งต่อแบบ คุยอย่างเงี้ยพูดคุยเรียกว่าออฟไลน์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งก็อาจจะไม่ได้ขยายไปมากมายนะคะ นะก็เป็นการที่แบบเขาส่งต่อเราส่งต่อเขาแล้วเขาก็นะคะเป็นการถ่ายทอดส่งต่อนะคะเอ่อเหมือนกับเราเนี่ยไปส่งต่อคนที่เขารู้จักเหมือนกันซึ่งมันก็อาจจะอยู่ในแค่ครอบคลุมนะคะครอบคลุมในใน ในอาณาเขตที่ที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะแต่บนโลกออนไลน์น่ะมันเป็นอะไรที่ที่เราสามารถที่จะแบบสื่อไปได้ไกลนะได้ไกลจริงๆทั่วโลกทุกมุมของโลกเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาเห็นเข้ามาสัมผัสเข้ามารู้จักตัวนกเองได้แล้วก็รู้จักกับแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับโลก Crowd วันนี้ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งอ่ะซึ่งนกได้ทำสร้างรายได้สำหรับตัวเองแล้วแล้วนกก็ยังได้แบ่งปันยังได้เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงด้วยนะคะก็คือนะคะการที่เรามีจิตใจของผู้ให้น่ะนะมันก็จะส่งผลให้ตัวเราเองน่ะนะคะก็ มีชีวิตที่ที่มีความสุขนะคะอย่างแรกคือเรามีความสุขแล้วก็มีความ เรียกว่า เรียกว่าความเจริญด้วยซ้ำนะคะความเจริญนะคะเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านของชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะส่งผลเพราะเราเนี่ยนะได้เป็นผู้ให้เราได้ส่งต่อสิ่งที่ดีนะคะและแพลตฟอร์ม Crowd วันเนี่ยนะคะก็เป็นแพลตฟอร์มแบบนั้นจริงๆนะคะที่ต้องการที่จะเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ พวกเรานะคะที่อยู่ในกลุ่มนะคะ Crowd วันนะคะเป็นนักการตลาดของ Crowd วันนะคะแล้วยิ่ง Crowd วันไทยแลนด์เนี่ยนะคะผู้นำของ Crowd วันไทยแลนด์เนี่ยนะคะบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยนะคะมีนะคะมีความคิดนะคะความอ่านมีทัศนคติที่เป็นบวกนะคะที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนกนกเลือกที่จะอยู่อยู่กับกลุ่มคนที่นะมีแนวคิดดีคิดดีคิดบวกนะคะเราอยู่กับกลุ่มคนเหล่านี้นะคะความสำเร็จนะคะเพราะว่าคนระดับที่เขาประสบความสำเร็จนะเขาก็จะมีความคิดที่เป็นคิดดีคิดบวกนั่นเองค่ะทำให้ตัวนกเองเนี่ยนะคะก็ มีแนวคิดนะคะประกอบกับกับการที่นกได้เรียนได้ร่ำเรียนนะคะเรื่องของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดด้วยนะคะเรื่องของแนวคิดนะคะเรื่องของทัศนคติที่ดีน่ะนะคะมันก็จะทำให้ตัวเราเองน่ะนะคะมีความสุขกับตัวเองแล้วก็มีความสุขกับรอบข้างนะคะมองโลกในแง่บวกได้หมดนะคะตีตีทุกอย่างนะที่เป็นสถานการณ์นะคะวิกฤตนะคะที่เป็นลบเนี่ยได้เป็นบวกนะคะทำให้ตัวเราเองไม่มีความเครียดแล้วก็มีความสุขกับตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะประสบความสำเร็จได้นะมันก็จะเป็นความสุขนะคะใช้นำความสุขนำทางนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่สุดยอดมากๆนะคะเป็นแพลตฟอร์มที่ที่นกได้ก้าวเข้ามานะคะแล้วก็สุดยอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนรายได้ต่างๆในการจ่ายให้กับนักการตลาดและกระทั่งนะคะอย่างที่บอกนะแนวคิดของเขา สุดเจ๋งสุดยอดจริงๆนะคะนกก็ภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้นะคะแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ได้ส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ มีใครเข้ามาอีกนะพี่จุ๊บยังอยู่ไหมยังอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> หรือมีใครเข้ามาอีกนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นกมาสั้นๆนะมาสั้นๆกับ หัวข้อนี้นะคะเรียกความกล้า นะคะสลัดความกลัวออกไปนะคะก็ เป็นเทคนิคนะคะ เทคนิคนะคะ เทคนิค เอ่อ <laughs> เทคนิคการเรียกความกล้านั่นเองค่ะ ถือว่านะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดมาได้ฟังนะคะ อาจจะเป็นแนวคิดนะคะ เล็กๆน้อยๆ แต่ แต่ แต่นกยอมรับนะ ทุกคนนะอาจจะมีอยู่แล้วนะคะ ความกล้าสำหรับตัวเองนะคะ มีความกล้าความเก่ง ความเก่งสำหรับตัวเองอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ตัวเองเนี่ยอาจจะ เอ่อ เพิ่มนะคะ เพิ่มศักยภาพของตัวเอง หรือดันตัวเองขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะแบบหลบอยู่ <laughs> นะคะ ความกล้ามี มีความกล้าแต่หลบอยู่ ยังไม่กล้าเปิดเผย ยังไม่กล้านะคะ หลายๆอย่างอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า นิดนึงนะ นิดนึงอาจจะแบบว่าพลิกมุมนิดนึงว่าคุณ เอ่อ นะ ตัดออกไปแล้วก็ดันตัวเองนะคะ เพิ่มนะคะ ทักษะนะคะให้กับตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะมีความกล้านะคะ ที่จะกล้าที่จะมาออกไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ออกมาแสดงตัวตนที่ เอ่อ หน้าเพจ หน้า Facebook นะคะ หน้า เอ่อ ออนไลน์ต่างๆ ที่จะโซ เอ่อ จะผ่านไปนะคะ ใน ใน เอ่อ โซเชียลต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ถือว่า คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อย่างรวดเร็วแน่นะคะ ไม่ว่าจะทำ เอ่อ แพลตฟอร์มไหนหรืออาชีพใดอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าทุกอาชีพนะคะ ก็ต้องมีความกล้าอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้จ้ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ขายของอย่าง อย่างขายประกัน <laughs> อย่างตัวนกเป็นตัวแทนขายประกันน่ะนะ ตอนแรกน่ะที่เข้ามา ที่นกได้เข้ามาตอนเริ่มแรก พี่จุ๊บก็ พี่จุ๊บก็เป็นตัวแทนป่ะ เป็นตัวแทนประกันเหมือนกันใช่ไหมคะ นะคะ ตอนแรกที่ ที่นกเรียนจบใหม่ๆเข้ามานะ เข้ามาเนี่ย บอกเลยว่า เอ่อ ผู้จัดการน่ะ ก็ ก็จะฝึกไง ให้ว่า ให้โทร ให้โทรศัพท์นัดหมาย นัดหมายลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีรายชื่อให้นกนะ ตอนนั้นน่ะ นะ เรายังเป็นตัวแทนใหม่นะ เพิ่งจบซิงๆนะคะ เราก็ไม่มี ไม่มีฐานลูกค้าที่ไหนใช่ไหมคะ เขาก็จะมีรายชื่อมาให้เป็นฐานลูกค้านะ อาจจะแบบ เออ กี่ชื่อก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วณเวลาตอนนั้นก็ใช้วิธีนะคะ การคุยโทรศัพท์นะคะ ต่อโทรศัพท์สายตรง เอ่อ ใน ในออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็โทรสายนะคะ บอกเลยว่าณตอนนั้นนี่คือกลัวมากๆนะคะ ขนาดเนี่ยการคุยโทรศัพท์เนี่ยก็ยังกลัวเลยนะคะ คุย กลัวที่จะคุยกับคนแปลกหน้าเขาจะโต้ตอบกลับมาว่ายังไงนี่มันมีความคิดของเรา มันเป็นจินตนาการของเราที่เราคิดไปเองจริงๆนะคะ เป็นความกลัวที่เรา คิดไปเองนะคะ ใน ในจินตนาการของเรานะคะ คิดไปต่างๆนานาแล้วก็คิดว่า เขาจะโต้ตอบยังไง เราจะตอบเขาได้ไหม อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีความคิดแบบนั้นนะคะ พอตอนกดโทรปุ๊บเรียบร้อยนะคะ มีการแบบนึกอยู่ในใจนะ <laughs> อย่ารับนะ อย่ารับนะ ในความแวบอยู่ในหัวของเราด้วยนะ เพราะว่ารับแล้วเรา เราจะกล้าพูดออกไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้านะ เออ นะ ก็ตลกดีเหมือนกันนะ ณ เวลาตอน ตอนที่ช่วงเริ่มต้นเริ่มแรกค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องผ่านในจุดนั้นมาได้เหมือนกันค่ะ นะคะ ก็ก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะคะ ก็ให้กับทุกคนนะ วันนี้มาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแบบสั้นๆนะคะ มาแบบสั้นๆนะคะ ก็ ชัดเจนดีนะคะ ก็วันนี้เอ่ออาจจะต้องจบไลฟ์นะไปไวนิดนึงนะคะ ไปไวนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวนกจะต้องเตรียมไปรับลูกชายด้วยนะคะ ก็ถึงเวลาด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตทุกคนขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลย ขอบคุณคุณนิดนะคะที่เข้ามานะคะในช่วงแรกนะคะ หรืออาจจะยังอยู่นะคะนะ แล้วก็พี่จุ๊บด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ คนที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ กับไลฟ์ของนกในครั้งนี้นะคะ ถ้าคิดว่านะคะมีประโยชน์นะคะเอ่อช่วยแบ่งปันนะคะ สามารถที่จะแบ่งปันนะคะไป ให้กับเพื่อนๆ ให้กับคนที่เราจะรู้จักหรือหน้ากลุ่มต่างๆอะไรเงี้ยนะคะได้นะคะ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วก็ส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ ให้กับผู้คนนะคะ ก็วันนี้นกก็ตั้งใจนำเรื่องนี้มาฝากนะคะ จริงๆอยากจะจะอยากสักวันวันไหนสักกันนกอยากจะพูดเรื่องของของแผนนะคะ ของแผนเอ่อเรื่องของ Crowd วัน เพราะว่านกนก มั่นใจนะคะว่าต้องมีคนอยากรู้แน่ๆเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะพูดได้ได้เป็น step ในช่วงที่เราสามารถจะพูดได้แค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องของแผนนะมันก็เป็นอะไรที่ที่ที่อาจจะต้องเจาะลึกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจนิดนึงด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทักทาย <laughs> ทักทายคุณคุณทคุณถวันอยู่เย็นค่ะ สวัสดีค่ะคุณถวันนะคะ ก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ แต่นกยังไม่ยังไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยอ่ะ <laughs> นะคะ ยังไม่เคยเห็นหน้านะก็ อาจจะนะคะถ้าใส่รูปโปรไฟล์ด้วยอะไรเงี้ยนะก็จะได้รู้จักกันเนอะได้รู้จักหน้าตากันด้วยนะแต่ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณถวันมากๆเลยนะคะ ที่นะมาเป็นแรงกำลังใจนะคะ แล้วก็ มีการคอมเมนต์มีการแบบว่านะทักทายนะคะ ทักทายแล้วก็ นะมีการชมนะคะ ตลอดเวลาด้วยอะไรเงี้ยนะก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะนกก็มาสั้นๆแล้วนะคะ ก็ต้องเดี๋ยวขออนุญาตที่จะปิดไลฟ์นะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะในวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะมาพบเจอกันใหม่นะคะ ดูเวลานิดหนึ่งพรุ่งนี้พอดีนกนกต้องมีคิว เข้าช่วงเวลาบ่ายสองนกก็ต้องมีคิวไป งานศพด้วยนะคะ ก็เป็นวันเผาของพ่อของเพื่อนนะคะ วันนั้นที่นกไป ไปฟังสวดนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมาได้ช่วงเย็นหรืออาจจะมาก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนก่อนที่นกจะออกไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีนะคะอาจจะเป็นเวลาไหนก็ตามนะคะ ก็เจอกันอยู่แล้วนะนะโอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่มาเป็นแรงกำลังใจนะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันนะคะ